สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้ก็มาแชร์ไอเดียเทรดประจำวันที่ 15 เดือน 8 นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงเนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนิดนึงว่า วันนี้ปฏิทินเศรษฐกิจเขามีข่าวอะไรบ้าง ข่าววันนี้ก็ออกไปแล้วนะคะของจีน น่าจะแต่เช้าเนี่ยพอดีน้องก็ตื่นไม่ทันเหมือนกัน ก็เป็นข่าวลบเนาะ ส่วนตัวตลาดเอเชียน้องไม่ค่อย ไอ้นี่เท่าไหร่น้องถนัดพวกตลาดยุโรปกับอเมริกาเนาะเอเชียมันวิ่งช้าแล้วมันแกว่ง ใจเราแกว่งก็เลยไม่ค่อยกล้าจับเท่าไหร่แต่ก็มีหยอดๆค่ะ แล้วก็ตอนบ่ายโมงมีข่าว GDP นะคะ ก็ เกี่ยวกับ พวกข่าว ว่างงานสหภาพแรงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไฮไลท์น่าจะเหมือนเดิม ก็อยู่ที่ ทุ่มครึ่งค่ะ ราคา core retail sales นะคะ ยอดค้าปลีก แล้วก็ดัชนีอะไรเนี่ยค้าปลีกค่ะพี่ๆก็ทุ่มครึ่งหมดเลยวันนี้ทุ่มครึ่งหมดเลย ที่เห็นเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วก็ ข่าวอื่นก็ไม่มีละพี่ก็คือ ไม่ไอ้นี่ละค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะแป๊บนึง เดี๋ยวไปดูข่าวอื่นกัน โอเคค่ะ แล้วก็ เรามาดูงานหน้าเทรดกับเรากันเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นอันที่วางแผนไม่รู้เก็บไว้หรือเปล่า โอเค เก็บไว้ น่าจะเก็บไว้ค่ะ ก็เก็บไว้หรือเปล่า โอ้จำวันนั้นแผนจำไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่น่าจะเก็บเรามั้งคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ เทรดก็ทำคลิปเทรดแล้วก็จบเลย <laughs> ก็ใช้หน้าเทรดตัวนั้นเหมือนกัน แล้วพอกราฟมันมีการเปลี่ยนแปลงน้องก็จะเปลี่ยนกราฟไปเหมือนกัน โอ้คงจะ นะคะ โอ้ช้า น่าจะอันนี้นะคะ ก็คือที่วันนั้นเราทำแผนมั้ง นี่วันนั้นก็ เราคิดว่ามันจะขึ้นไปเนาะ จะรอ sell แถวนี้ไม่มา ปรากฏก็มาหน้า buy แถวเนี้ย ก็คือเมื่อคืนเนี้ยมาแล้ว2จุดแล้ว ทำแผนจากตรงนี้เลยเนาะ มันเหมือนทำเป็นตัว double bottom อะ ถ้าไม่หลุดตรงเนี้ยมันจะขึ้นไปข้างบนหาต้าน trend line ข้างบนนะคะพี่ๆ ก็ เดี๋ยวเราเคลียร์กราฟกันก่อนก็ได้ค่ะ เราดูจบ day เนาะพี่ๆเนาะปึ๊บ day เนี่ยเมื่อวานที่เขาเด้งอ่ะ คือเขามาเด้งตรงเส้น200วันพอดีที่ทำไว้อ่ะ คือเขาก็เลยเด้งเนาะ แต่ถ้าเกิดเด้งจะไปจากประสบการณ์อ่ะ ไม่รู้เขารอข่าวหรือเปล่า มันต้องวิ่งเป็น10เหรียญนะ มันถึงจะไป ก็ตอนนี้ day เรามองได้2มุมมองนะคะ ก็คือ invert น่าจะโดนทำลายแล้วค่ะ แต่ว่ามันจะมีเป็น QM อีกตัวหนึ่งไม่รู้จะพูดว่าไงเคยไปศึกษามา ถ้ามันไม่หลุด low ตรงเนี้ยเขาจะดีดเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ดีดขึ้นไปอีกชุดหนึ่ง ต้องไม่หลุด low ตรงนี้นะคะ แต่อีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดเราตามเป็นจะ sell แล้วเนี่ย มันจะเป็น QM แบบนี้เดี๋ยวปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แล้วเดี๋ยวเขามาตรงเนี้ย เขาจะลงต่อเป็น QM เขาแล้วจากประสบการณ์คือถ้ามันหลุด SMA 200อ่ะ720 คือ 1801 เนาะเราวัดครึ่งหนึ่งตรงเนี้ยเขาจะลงมาแล้วเขาจะเด้งขึ้น ซึ่งครึ่งหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ สักครู่นะคะน้องหาไม้บรรทัดเอาหาไม่เจอเอานี่อ่ะ ตรงนี้มันมีความกว้างกันอยู่ 91 เหรียญก็ตีไป 45 เหรียญเนาะ 45 ก็อยู่ประมาณ 1858 ก็จะเป็นรับ week แล้วก็เราใช้ SMA รอเลยค่ะ 50 วันรับ week อยู่ 1863 แล้วกระดึบกระดึบกระดึบขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเรารอดูตรงนี้เนาะ แต่ส่วนตัวเราเทรดรายวันหาค่ากาแฟค่าข้าว day นี่จบแบบ ไม่สวยนะคะพี่ๆ คือ มันตรงเนี้ยมันไม่ค่อยแข็งแรงแล้วตรงนี้มันแท่งเต็ม ส่วนตัวน้องอ่ะกลัวว่ามีได้สองทีละ สองแนวทางนะคะ ก็คือว่า บาวนี่แหละ บาวเลยปื๊ดไม่ผ่าน 50 วันแล้วลงต่อ หรือว่าจะล้อไปแท่100 วันแล้วลงต่อ คิดว่าจะเป็นอย่างนี้แล้วเราดูเนี่ยเหมือนเขาเก็บของเนี่ย เก็บของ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 เนาะพี่ๆเนาะซึ่งในการเบรกกรอบตรงเนี้ยเขาจะสามารถไปได้ไกลเลยค่ะพี่ๆก็คือเราต้องวัดตรงนี้ ปุ๊บ วัดกรอบของเขาที่เขา sideway อะค่ะ แล้วเวลาเขาเบรกเราต้องวัดความสูงของเขาเวลาเขาเบรกออกไปอย่างเงี้ยเราจะได้ความสูง ก็คือ จะเป็นจุดที่เขาจะไปได้ สมมุติที่เขาเบรกเขาจะไปได้ target เป้าไกลเขาก็จะอยู่ประมาณ 2,000 2,086 เนาะ แต่ถ้าเกิดเขาหลุด เขาก็จะอยู่ประมาณ 1,802 แต่ซึ่งอันนี้มันไกลมากแต่ว่าให้รู้กันดีกว่าประมาณนี้ ส่วน Time Frame H4 ก็ยังเป็นเทรนลงเหมือนเดิมนะคะ น้องจะใช้ ตัว regression ตัวนี้แหละ เนี่ย เราก็จะได้รับต้านของ Time Frame H4 แล้วว่า โอเค ต้าน 1 จะอยู่ 1909 แล้วก็ต้าน 2 จะอยู่ 1921 ส่วนรับก็จะอยู่ที่ 1894 จบแล้ว <laughs> วางแผนผ่าน trend line ของ H4 มันง่ายเนาะ แล้วประกอบกับ Oscillator มันยกแล้ว ตรงนี้ก็ยกแล้ว แล้วมันเป็น Divergent แต่ Divergent จะทำงานก็คือต้องเบรกชุดนี้อะค่ะ แต่เขายังไม่เบรกเนาะ ก็คือ H4 ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดใครเล่น H4 นะวันนี้ ก็คือเตรียมรอย่อ buy แล้วตัวต้านอะ เราก็ใช้ต้านตามชุดนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ ก็เราเอาเส้นวางเลยก็ได้ค่ะ กะเอา ก็ 1895 รับที่ 1 แล้วก็ต้านตรงนี้ก็ 1909 แล้วก็อีกอันนึงก็จะอยู่ที่ 1920 อันนี้คือรับ 4 ชั่วโมงนะคะ ให้พี่ๆรู้ว่ามันเป็น H4 H4 นี่นะคะ รับต้าน H4 คือ ต้าน 2009 รับ 1895 เท่านี้แหละ ถ้าใครเล่น H4 อ่ะ แล้วเข้าตามจุดตรงเนี้ย โอกาสโดนน้อยแล้วพี่ๆ โอกาสโดนน้อยมาก คือสมมุติมันเบรก 20 เรายอมไปก่อน เรารู้แล้วเขาจะมาตามต้านของ SMA EMA ก่อน EMA 720 วันคือ 32 แล้วก็ 200 วันคือ 40 เราโอกาสที่เราจะแพ้มันน้อย ถ้าเราเล่น H4 แต่ H4 เขาไม่ได้มาตลอดทั้งวัน ไม่ได้มาบ่อยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นใน target ก็คือเราต้องถ้าเกิดคนจะเล่นทั้งวันหาแค่ค่าข้าวค่ากาแฟไม่ห่อของอะ่ะ ต้องไปดู time frame H1 เนาะ ซึ่ง time frame H1 ตอนเนี้ย รับอาจจะอยู่ที่ 1,901 ค่ะพี่ๆ แต่ส่วนตัวน้องเคลียร์นี้ออกก่อน รับจะอยู่ที่แถวแถว 1,901 แล้วก็ต้านอยู่ที่ 1907 แล้วก็ 1912 นี่คือของ time frame ของ H1 นะคะ แต่เราต้องไปดูว่าหัวขาลงมันมี 2 ชุดตรงเนี้ยที่ชัดเจนเนาะที่จะใช้อะว่าเขาลงถึง target หรือยังก็วัดฟิโบนัชชีไปเลยเนาะเอา trend line ออกนะคะพี่ๆ 7 นาทีแล้วต้องรีบวางอย่างรวดเร็ว ส่วนขา sell ตอนเนี้ยด้วย fund flow ตลาดอะไม่อยากให้ sell เลยกลัว sell แล้วเขาจะลากเอาเลย เพราะมันสามารถขึ้นได้เลยเพราะ H4 เขาพร้อมขึ้นแล้วค่ะ ก็คือถ้ารับก็คือจะอยู่ตรงนี้ 1905 ก่อน ถ้าไม่หลุด 1905 เขาจะ H1 นะคะ เขาจะ rebound ขึ้นไปข้างบนค่ะ rebound ไปแถว 1910 แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ 1914 ถ้าไม่ผ่านตรงนี้เขาก็จะลงต่อมาหา 1,900 เนี่ยจะเป็นแค่นี้เลย target ถ้าเราใช้ ไม่ได้ใช้ น้องไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรเลยก็เราก็วาง target trade ไปเลยก็ได้ค่ะ ก็ ขออนุญาตวางหน้า sell แต่มันจะมีหัวขาลงตรงนี้ดิเดี๋ยว น้องเอาแนวรับก่อนดีกว่า แนวรับของวันนี้มองไว้ที่ 3 แนวนะคะ 05 1,900 แล้วก็ 1894 ขอ 3 แนวแล้วกันเนาะ แนวนี้ขอให้อนุญาต ให้พิจารณานะคะ คือ ใช้เส้นนี้ buy ได้แต่ต้องไม่หลุดตรงนี้ โอเค น้องขออนุญาตวางเป็นสีฟ้า ฟ้าเขียว โอเค ปึ๊บ ประมาณนี้ ส่วนแนวต้าน เราใช้ Fibo วัดไปเลยแล้วกัน ปึ๊บ วันนี้มันมีข่าวแรงด้วยค่ะ น้องอยากให้เทรด H4 เป็นหลักเนาะ อ่ะโอเค แนวต้านเราได้แล้ว เราก็จะ sell กันแถวตรงนี้ 13 13 กับ 17เนาะแล้วเบรก20รู้เลยเลิกไปก่อนค่ะพี่ๆโอเค ประมาณนี้เพราะว่ามันมีเส้นแนวต้านตรงนี้ด้วย200วันกลัวเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ฟืดฟืดแล้วก็ฟืดฟืดขึ้นไปอย่างนี้ หรือปืดขึ้นไปตัวอย่างข่าวดีถ้าเบรกชุดนี้ไปไม่ได้นะคะ มัน break swing high ก็วันนี้มีข่าวเนาะวางแผนกันเทรดด้วยความ ไม่ประมาทนะคะ แล้วก็วางเป้าไกลให้แล้วก็โชคดีเป็นของพี่ๆทุกคนค่ะมาค่อยกดไม่มาไม่ต้องกดจะได้ไม่ต้องแก้งานแล้วก็ มันจะได้ mindset ไม่เสีย โชคดีค่ะพี่ๆ